สวัสดีครับเช้าวันอังคารนะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เข้าสู่วิกฤตนะครับเกี่ยวกับโควิด -19 นะครับก็การป้องกันการดูแลนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีมาตรการค่อนข้างเข้มข้น นิดนึงนะครับไม่ว่าในเรื่องของการดูแลนะครับทั้งเจ้าของรถที่เดินทางเข้ามาในตัวรถนะครับรวมถึงพนักงานด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับก็คือการป้องกันตัวเอง นะครับรถยนต์ที่มีปัญหาเดินทางเข้ามานะครับเราก็จะมีข้อมูลนะครับต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะครับในการดูแลให้กับเจ้าของรถด้วยนะครับการประชุมงานต่างๆนะครับของทีมงานวันนี้เห็น นะครับเรามาดูรถ Accord คันนี้ดีกว่านะครับรถคันนี้มีอาการเป็นอย่างไรบ้างเดินทางมาจากที่ไหนทำไมถึงต้องมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็มาทำความรู้จักเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดี
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นครับ
ครับผมเดินทางมาจาก
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีพื้นที่สีแดงยัง
เป็นสีแดง
สีแดงแล้ว
ครับผม
นะครับแต่เราก็ต้อง save ตัวเอง
ครับผม
นะครับแมสนะครับแทบจะ 100% ทุกพื้นที่แล้วนะครับใส่ป้องกันไว้เจลนะครับติดตัวนะครับมาลงรถกันดีกว่ารถคันนี้มีอาการเป็นไงบ้างนะครับ
ครับผม เกียร์กระตุกครับเวลาถอย
เวลาถอยอาการเกียร์กระตุก
ครับผมเกียร์กระตุกแล้วก็ เวลาวิ่งเนี่ยต้องเร่งเครื่อง มันถึงจะเปลี่ยนเกียร์
รอบสูงถึงจะเปลี่ยนเกียร์
รอบสูงครับผม
นะครับถอยหลังกระตุก
กระตุก
ครับอาการอื่นอีกมีไหม
ไฟหน้าโชว์
ไฟรูปเครื่อง
ครับผม
ไฟรูปเครื่องโชว์
ครับ
นะครับก่อนหน้านี้นำรถไปทำอะไรมาก่อน
ก็ไปให้เขาเช็คดูว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ไปเช็คมาแล้วแต่ไม่มีคำตอบให้ว่าเป็นอะไร
ครับผม ไม่มีคำตอบให้ครับผม
นะครับรู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไง
ดูใน YouTube ครับ
ติดตาม YouTube สุพรรณบุรี100
ครับผม
กว่ากิโล
ครับผม
นะครับเดินทางเข้ามาอย่างแรกนะฮะ เราให้ดูนะครับนี่คือน้ำมันเกียร์
ฮะ
ที่ดูดออกมาจากรถคันนี้นะครับน้ำมันเกียร์ที่ดีนะครับแสงสามารถส่องผ่านได้นะครับแต่อันนี้คือมีความเข้มข้น นะครับของสิ่งสกปรกที่อยู่ภายในน้ำมันเกียร์เนี่ยสูงมาก นะครับสิ่งที่จะทำให้รถมีอาการกระตุกกระชากหรือวืดได้ นะครับเบื้องต้นเลยอันดับแรกเลยสิ่งสำคัญก็คือน้ำมันเกียร์
อ่า
นะครับควรเปลี่ยนทุก 30,000 ไม่เกิน 40,000 โล นะครับเมื่อมีความเข้มนะครับระดับหนึ่งนะครับถ้าเข้มมากกว่านี้นะครับ สิ่งที่ทำให้เกียร์กระตุกคืออะไรรู้ไหมฮะความการสะสมความร้อน ของน้ำมันเกียร์
ครับ
นะครับซึ่งจะไปทำลายระบบภายในแล้วนะครับน้ำมันเกียร์วันนี้เดี๋ยวต้องทำการนำออกทั้งหมดนะครับต้องทำการ flushing แน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ นะครับรถมีอาการ เร่งรอบสูงนะครับโอเคนะครับอยู่ในโหมดของเกียร์นะครับไฟรูปเครื่องโชว์เดี๋ยวเราต้องดูแล้วว่า
ครับ ครับผมแล้วก็ร้อนเครื่องร้อนจัด
โชว์เกิดจากอะไรนะครับแล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ
ครับผม เครื่องร้อนจัด
เครื่องร้อน
ครับผม
เคยร้อนจนน้ำหายไหม
เคยครั้งหนึ่งครับมันตันแล้วผมไปทำหม้อน้ำเนี่ยทีนี้มันก็ร้อนธรรมดาแหละ ครับ
เคยน้ำหายมาแล้ว
ครับผม
แต่น้ำยังไม่ดัน
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบกันนะครับในเรื่องของอาการน้ำดันหรือเปล่า
ครับ
นะครับโอเคนะครับวิธีตรวจสอบนะครับง่ายๆนะครับน้ำตรงนี้นะครับ กล้องมาตรงนี้ เดี๋ยวพี่รบกวนสตาร์ทเครื่องเลยครับ นะครับ ต้องการดูนะครับว่า อย่างนี้คือน้ำยังไม่ดันนะครับ น้ำปกติ
ครับ
นะครับ ถ้าอาการน้ำดันนะครับ เกิดจากอะไรครับหนึ่งประเก็นฝาสูบนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือโอเคนะครับ แต่เราจะไปดูอะไรต่อนะครับรบกวนดับเครื่องนิดนึง นะครับ เราจะไปดูอะไรนะครับ ในเมื่อรถยนต์มีไฟรูปเครื่องโชว์ก็ต้องตรวจสอบในเรื่องของ ECU นะครับ ตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ นะครับ
ครับ
อาการเกียร์กระตุกนะครับที่เกิดปัญหานะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามนะครับว่า Honda Accord นะครับ ตัวนี้เป็น โฉมไหนเนี่ย
งูเห่าครับ
งูเห่า
ครับ
นะครับ ตัวนี้นะครับว่า อาการเกียร์กระตุกนะครับ ถอยหลังกระตุกนะครับ เดินหน้าเร่งรอบสูงนี้จะหายไปไหมนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนของการซ่อมบำรุงนะคะ ก็คือมีการถอดล้างทำความสะอาดปีกผีเสื้อค่ะ เนื่องจากมีเขม่ายางเหนียวนะคะ เกาะติดบริเวณลิ้นปีกผีเสื้อค่ะทำให้เกิดสิ่งสกปรกสะสมมากมายนะคะ แล้วก็ส่งผลให้การทำงานของปีกผีเสื้อนะคะ ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ รวมไปถึงการปรับตั้งค่า set up ระบบวาล์วนะคะ เพื่อให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ เมื่อรถยนต์มีอายุการใช้งานสักระยะหนึ่งจะมีการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ ประมาณ 50,000 กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ระยะของวาล์วของเครื่องยนต์ จะเปลี่ยนไปตามการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ ไม่มีประสิทธิภาพเหมือนตอนใหม่ๆนะคะ จึงต้องทำการปรับตั้งค่าใหม่ค่ะ เพื่อให้รถนะคะ ได้กลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ทีมช่างนะคะ ได้ทำการ set up ระบบวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการปิดฝาครอบวาล์วค่ะ แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่ถอดออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอยล์หัวเทียนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการประกอบปีกผีเสื้อนะคะ ที่ถอดออกมาปรับจูนค่านะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็ทีมช่างก็กำลังประกอบปีกผีเสื้อนะคะ เพื่อที่จะทำการทดสอบระบบเครื่องยนต์ค่ะ เมื่อระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ คือการบำรุงรักษาระบบเกียร์ค่ะ Honda Accord คันนี้นะคะ เลือกการบำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์ค่ะ ประโยชน์ของการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ น้ำมันเกียร์สังเคราะห์จะเข้าระบบ 100% เต็มค่ะ ช่วยลดการสึกหรอและความเสียหายของเกียร์ ช่วยยืดอายุการทำงานของเกียร์ ทำให้เกียร์ทำงานดีขึ้น นิ่มนวล แม่นยำ เกียร์เบาเข้า smooth จังหวะในการขับขี่ดีขึ้น การบำรุงรักษาด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆค่ะ ถ้าเทียบกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์โดยทั่วไปนะคะ สามารถนำน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปได้เพียง 30% เท่านั้น น้ำมันเกียร์เดิมที่เริ่มเสื่อมสภาพจะเข้าไปผสมกับน้ำมันเกียร์ใหม่ค่ะทำให้น้ำมันเกียร์ใหม่ มีอายุการทำงานที่สั้นลงนะคะ ประสิทธิภาพไม่เป็นไปตามมาตรฐาน การบำรุงรักษาระบบเครื่องยนต์ที่ขาดไม่ได้นะคะ คือสารเสริมประสิทธิภาพค่ะ ผลิตภัณฑ์จากส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง VT1 Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล
ครับผม
น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ช่วยป้องกันการเกิดสนิมนะคะ ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดค่ะ ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้ แล้วก็สามารถช่วยในการลดการอุดตันที่หัวฉีดค่ะ สารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาเกียร์กระตุก เกียร์ไม่เข้า เกียร์วืดค่ะ สุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้นะคะ สารเคลือบบ่าวาล์วช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ
จะเปลี่ยนเกียร์ช้าคือเร่งรอบขึ้นไปสูงเลย
ครับ รอบต้องขึ้นสูง
ต้องขึ้นสูงถึงจะเปลี่ยนเนาะ
ครับผม ครับ
ครับถอยหลังก็คือเข้าเกียร์ถอยแล้วก็มีอาการจะดับ
ครับ
เมื่อกี้เราถอยหลังออกมาจากอู่แล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นครับ ไม่เป็นปัญหาเลย
ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
นะครับแล้วเกียร์เดินหน้าล่ะรอบ เกียร์เปลี่ยนเร็วขึ้นไหม
รอบนะ
รอบเกียร์เนี่ยเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยยังรอบสูงอยู่ไหม รอบเครื่องยนต์อ่ะ
ไม่มีอาการกระตุกนะ
ไม่มีแล้ว
ครับผม
นะครับเกียร์ก็เปลี่ยนไปตามจังหวะ
ตามจังหวะ
ไม่มีรอบสูงหรือถึงจะเปลี่ยน
ไม่มีครับ ได้ดีมากเลย
แตกต่าง
แตกต่างมาก
มากเลยใช่ไหม
ครับ
นะครับติดตาม YouTube ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
ดูนานไหม
ดูมา 4-5 เดือนแล้วครับ
4-5 เดือน
ครับผม
นะครับแล้วรถเป็นอาการเนี้ยเป็นมานานหรือยัง
เป็นมานานแล้ว
ไป
ประมาณสัก 3-4 เดือนแล้ว
3-4 เดือนแล้วไปมาทุกอู่แล้ว
ครับ ไปแล้ว
หาสาเหตุใช่ไม่ได้
ครับ ขอให้ผมเปลี่ยน เกียร์อย่างเดียว
ยกเกียร์อย่างเดียว
ครับ
แต่ตอนคุยนอกรอบเราไม่ได้คุยเรื่องเปลี่ยนเกียร์กันเลยเนาะ
ไม่
<laughs> จริงๆอย่างนี้ครับคือเกียร์เนี่ยถ้ามันเสีย
<chuckles>
หรือว่ามันเกิดปัญหาเนี่ยเวลาเข้าเกียร์ D เดินหน้าเนี่ย
ครับ
เราต้องกดคันเร่งอ่ะ2,000 รอบ 3,000 รอบ 4,000 รอบรถค่อยๆไป
ครับ
ค่อยๆไหลไปเบาๆแบบไม่มีแรง นะครับแต่รอบเครื่องยนต์เนี่ยมาเต็มเนี่ย
ครับมา
อันนั้นคือเกียร์มันไม่ต่อละมันไม่ตอบสนองละ
ครับ
นะครับก็คือระบบภายในห้องเกียร์ในเกียร์ในท้องนี่คือเสียหายหมดแล้วอันนั้นก็คือต้องเปลี่ยน นะครับหรือทำการ overhaul คันนี้ อาการแค่ นะครับอาการแค่ รอบเกียร์เนี่ยมันสูง
สูง
นะครับในการเปลี่ยนเกียร์แต่ละครั้ง
ครับ ครับ
นะครับต้องเร่งรอบต้องไปแบบ 2,000 รอบ 3,000 รอบถึงจะสับเกียร์ให้
ครับ
นะครับ ปัญหารู้ยังคือปัญหาคืออะไร รู้ปัญหายังฮะ
เป็นที่น้ำมันเครื่องว่ะ
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์
<laughs> น้ำมันเกียร์สกปรกมากนะครับขาดการดูแลที่ดีแนะนำว่า
ครับ
30,000 ถึง 40,000 โลคือเปลี่ยนเลย
ครับ
นะครับเปลี่ยนเลยตอนนี้เราแก้ไขในส่วนของระบบเครื่องยนต์ในส่วนของระบบเกียร์เรียบร้อยทำการ flushing น้ำมันเกียร์นะครับเอาน้ำมันเกียร์สกปรกที่อยู่ในห้องเกียร์ในท้องเนี่ยออกมาเอาน้ำมันใหม่เข้าไปเปลี่ยนนะครับใส่สารเคลือบเกียร์นะครับตรวจสอบในเรื่องของระบบเครื่องยนต์นะครับระบบ ECU ระบบเกียร์
ครับ
นะครับพร้อมดูแลในส่วนของสมองเกียร์ชุดบนนะครับเปลี่ยนกองเกียร์ นะครับเรียบร้อยตอนนี้ทดสอบการขับขี่รอบแรก Before After ชัดเจนแน่นอน
ครับ
นะครับเมื่อเช้านี้มานี่แบบ
สั่นสะท้านเลย
สั่นสะท้านเลยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้คือขับแบบลื่นๆ
ลื่น
120 รอบเครื่อง 3,000 เองนะ
ครับ
120 รอบเครื่อง 3,000 แล้วเครื่องเบามากเงียบมาก นะครับ
smooth ดีมากเลย
smooth มากเลยอะ รู้สึกคุยกันสบาย
ครับ
รถเขาเหมือนไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เนาะ มันไม่เหนื่อย
ตอนที่มานี่ ยิ่งตอนจะแซงนะโอ้โห
เป็นไงฮะ
เหยียบซะละไม่มีเลย
ไม่อยากจะ
ไม่ขึ้น
<laughs> ไม่ขึ้น
ครับ
ขยี้เลยใช่ไหม
ขยี้เลย
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรา จะจอดแล้วเราจะ test เกียร์กัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะ test เกียร์กัน นะครับจะ test เกียร์ยังไงนะครับในเมื่อรถวิ่งมาขนาดนี้นะรถวิ่งมาเกิน5 กิโลแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะจอดรถนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ D ค้างนะครับอันนี้ผมบอกเป็นไกด์ไว้ก่อนจะเข้าเกียร์ D ค้างไว้รถเหยียบเบรกนะครับเหมือนเราไปติดไฟแดง
ครับ
นะครับเกียร์ก็ค้างอยู่นะครับตรงนี้ครับ เกียร์ก็ค้างอยู่นะครับแรงเครื่องยนต์ดูซิว่าจะมีpower energy แค่ไหนนะครับรถยนต์จะมีอาการสั่นไหมรอบเครื่องจะมีอาการสวิงไหมอันนี้เดี๋ยวเราถ่ายสดเลย นะครับอ่ะจอดซ้ายมือครับจอดเลยครับเอาง่ายๆแบบนี้รถหลังว่างอยู่แล้วนะครับผมดูกระจกอยู่ นะครับจอดนิ่งๆเลยครับเกียร์ให้เป็นเกียร์ D นะครับอยู่นะครับตอนนี้รอบเครื่องยนต์รอบความเร็วเอาเกียร์ D ครับเอาเข้ามาที่เกียร์ D เลย นะครับดึงมาที่เกียร์ D เข้ามาที่เกียร์ D รอบเครื่องเป็นไงครับอาการไม่สั่นเลย
ไม่สั้นครับ
นะครับรอบ ความเร็วนะครับอยู่ที่0นะครับ รอบเครื่องยนต์ไม่สั่นเลยนะครับแอร์นี่เปิดนะฮะเปิดเย็นมากนะครับระดับ3ความเย็นเอาง่ายๆตอนนี้แอร์เริ่มหนาวแล้ว นะครับเกียร์ค้างอยู่รถไม่มีอาการสั่นก็เท่ากับว่าระบบในเครื่องยนต์เนี่ยมันสมบูรณ์
ครับ
นะครับถ้าเราปล่อยเบรกปุ๊บรถต้องออกตัวเลยเอาปล่อยเบรกครับ รถไหลเลยนะครับ
ครับ
แตะคันเร่งครับดูขวามือว่างไหมว่างแตะคันเร่งส่งเลยนะครับเดี๋ยวเราดูการเปลี่ยนเกียร์นะครับ รอบอยู่ประมาณ 2,800 รอบเปลี่ยนเป็นเกียร์2แล้ว 2,900 รอบเปลี่ยนเป็นเกียร์3 นะครับ 3,000 รอบเปลี่ยนเป็นเกียร์ 4 เรียบร้อยครับ รอบไม่โหน
ไม่โหน
นะครับแต่มันมีวิธีหนึ่งที่อยากให้เกียร์เปลี่ยนนุ่มกว่านี้
ครับ
นะครับแต่ไปที่ 2,500 รอบ 2,600 รอบแล้วยกคันเร่งนิดนึงแล้วส่งคันเร่งใหม่เกียร์จะสับเปลี่ยนให้
อ่า
นะครับนั่นคือการระบบการ kick down ของระบบเกียร์ นะครับรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับเป็นเกียร์ shift และเป็นบวกลบเป็น เกียร์ที่มันเป็นรุ่นใหม่ๆมาแล้วนะครับแต่สำหรับรถที่อยู่ในช่วงของ ปี 2000 นะครับระบบเกียร์ก็ยังเป็นการ kick down อยู่ นะครับก็ฝากไว้ในการดูแลนะครับในการขับขี่รถ
อ่า
นะครับก็ overdrive มีแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะครับขับสบายขึ้นนะ
นิ่มขึ้นครับ
นิ่มขึ้น
นิ่มมากเลย
นะครับ
ไม่มีการว่ากระชาก
ไม่มีกระชากเลยเสียเวลา1วันกับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ คุ้มค่า
คุ้มค่าเลยเหรอ
ครับ ไปที่อื่นมันไม่จบอ่ะ
ไม่จบเขาจะให้ยกเกียร์ด้วย
ครับผม จะให้ยกเกียร์
กี่พันไอ้กี่หมื่นเนี่ยยกเกียร์เนี่ย
เขาบอกหมื่นกว่า
หมื่นกว่าเป็นเกียร์มือสอง
ครับ มือสอง
เกียร์เก่า
เกียร์เก้าครับ
สภาพไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้
ใส่ไม่ถึง2 เดือนเกียร์พังทำไง
ครับ
เสียตังค์อีก
เสีย
นะครับ
มันไม่จบ
หมื่นกว่าครับรถเกียร์ยังไม่ได้เสียหายคันนี้เกียร์ยังไม่ได้พัง
ครับ
แต่สิ่งที่มันควรจะต้องได้รับการดูแลมันไม่ได้รับการดูแลนะครับวันนี้เรามาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
เรามาดูแลกัน นะครับดูแลระบบตรวจสอบระบบเช็คระบบ ซ่อมส่วนที่มันสึกหรอเสียหายนะครับแล้วก็ฟื้นฟูด้วยสารเสริมประสิทธิภาพของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าไปนะครับก็ทำให้รถคันนี้สามารถกลับมาวิ่งบนถนนเนี่ยอย่างสบายเลย นะครับอ้าวฝากถึงคนที่อยู่แถวสุพรรณบุรีอู่ทองหน่อยนะครับ
ถ้าใครมีปัญหาก็เข้ามาได้เลยครับ มาที่นี่
ครับ
ไว้วางใจได้เลย
ไว้วางใจได้เลย
ครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งตาคีนะครับ
ใจโยนจุนี้ตาคี
แล้วก็มีสาขาที่ภาคตะวันออกจังหวัดระยอง นะครับหรือว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับอยากจะรู้เกี่ยวกับแบตเตอรี่อะไรก็สามารถโทรมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะ
อ่า
เรามีใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาชัยนาทนะครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวมอะไหล่
อ่า
นะครับอยากจะได้อะไหล่ตัวไหนอยากได้ หม้อน้ำอยากได้แบตเตอรี่อยากได้อุปกรณ์ต่างๆของรถยนต์สามารถโทรเข้ามาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งชัยนาทได้ นะครับสามารถจัดหาจัดส่งได้เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์มีปัญหานะครับไปที่ไหนไม่จบเดี๋ยวใหญ่ยนต์ตาคีใหญ่ยนต์ภาคตะวันออกจังหวัดระยองเราจัดให้นะครับให้กลับไปใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพทุกคัน
อ่า
นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับช่วงนี้โควิด -19 นะครับก็แดงทั่วไทย นะครับไปไหนอย่าลืมแมสนะครับโอเคครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพร้อมส่ง Honda Accord นะครับงูเห่าคันนี้กลับสุพรรณด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ